สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผมวันนี้ติดตั้งชุดปั๊มน้ำบ่อน้ำลึกนะครับผม submerse ขนาด 1,100 วัตต์ครับผมอันนี้เป็นท่อ 1 นิ้วนะครับผมน้ำอยู่ที่ประมาณ 2 คิวครับผม 1.5 ถึง 2 คิวครับน้ำน้อยนะครับบ่อนี้ครับแต่ว่าน้ำอยู่ลึกครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 90 เมตรครับผม ใช้แผง 4 แผงนะครับขับปั๊ม mono half cell 390 วัตต์ครับผมตัวนี้ใช้ปั๊มของ LV Top Sun นะครับใช้ของ LV Top Sun ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ LV Top Sun ครับผมงานเรียบร้อยนะครับผมพ่นสีให้เรียบร้อยนะครับพ่นสีเคลือบเหล็กกาวไนให้อีกชั้นนะครับสวยงามเลย นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับผม งานโครงสร้างสวยๆแข็งแรงนะครับผมก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผม พร้อมให้คำปรึกษาและก็บริการติดตั้งทั่วไทยครับผม ตัว submerse รับประกัน 2 ปีนะครับตัวแผงรับประกันไฟออก 20 ปีนะครับผมไม่รับประกันแตกนะครับผม ท่านใดสนใจระบบงานติดตั้งรับประกัน 1 ปีครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ 0922648862 ครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ ขอบคุณครับ